สวัสดีครับที่ช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลรถกันอีกเช่นเคยเนาะซึ่งโมเดลรถที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้เนี่ยนะก็จะเป็นโมเดลรถ Porsche Taycan โฟร์ เอส Cross Tourismo นะนี่เราดูชื่อรุ่นตรงนี้ได้นะครับ นี่ นะก็จะเป็นตัวหลังคา ข้างใน feel เหมือนหลังคาหลังคาแวนนะครับนี่ปกติ Taycan มันจะเป็นหลังคาแบบลงมาอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนรถซีดานทั่วไป อันนี้จะเป็นแบบเหมือนรถห้าประตูนะครับเป็นรถเหมือนทรงเหมือนแฮชแบ็กอะนะ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นงานศูนย์แท้เลยนะของทาง Porsche นะครับ ผมซื้อมาในมอเตอร์โชว์เนาะ ก่อนได้ เก้าหนึ่งหนึ่ง Dakar อีก แต่ เก้าหนึ่งหนึ่ง Dakar น่าจะลงไปนานแล้วแหละนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาเนาะ คันนี้นี่ก็ลงกลางปีสิ้นปีเหมือนกันเนาะนะครับสำหรับตารางคันนี้ โอเค เราไม่พูดมาก เรามาดูรายละเอียดของตัว packaging ก่อนเลยละกัน packaging เนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปเหมือนตัวรูปทรงนะของตัว Taycan โฟร์ เอส คันนี้นะครับ นี่ นะเมื่อกี้ด้านบนเราเห็นไปเกริ่นๆแล้วแหละนะ ก็จะเป็น เป็นอย่างนี้นะครับ มีเขียน Porsche Taycan โฟร์ เอส นะ Cross Tourismo เนาะ ด้านข้างนะครับ เมื่อกี้พอผมจังหวะผมนี่กล่องอยู่ดีมันเปิดเฉยเลย มันมีรอยมีตำหนิเลย โอ้ตาย <laughs> มีตำหนิเฉยนะครับด้านข้างด้านนี้ก็เป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง เหมือนกันเลยนะ ไม่มีอะไรต่างนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะ ก็จะเขียน เราให้ดูอย่างนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าพอดีกล่องคันนี้มันใหญ่มากนะครับ Body Color มีเขียนชื่อสีให้ด้วยนะ นี่เราให้ดูสีคันนี้นะครับก็คือ Ice Grey นั่นเองเนาะสีนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ Made in China เหมือนเดิมนะครับ Taycan คันนี้สี Ice Grey อายุสี่ปีขึ้นไปถึงเล่นได้นะ โอเค เราแกะกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีซีลแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเปิดอย่างนี้กล้อง ถอดมาได้แต่เราไม่ถอดครับ นี่ นี่เมื่อเราเปิดโฟมมาเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งคันนี้ผมมีการแกะเช็คในงานมอเตอร์โชว์ไปแล้วเนาะ มันเลยก็จะมีรอยแกะเรียบร้อยนะครับ กลิ่นก็กลิ่นพวกโมเดลรถ Porsche ปกติเลย นี่ท็อปนะครับ เปิดขึ้นมา เป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ก็จะมีนี่นะครับ มีอันนี้เป็นตัว อะคริลิกกล่องอะคริลิกนะครับ เขาแถมมาให้กับกล่องเลยเนาะ แต่ควรแถมแหละ เพราะว่าราคาขนาดนี้ต้องแถมมาให้นะ หลักหมื่นเนี่ย นี่ นะครับ สี Ice Grey ยอมรับสีนี้สวยมากนะ สำหรับเจ้า Taycan คันนี้นะ สวยจริงอันนี้ยอมรับ นี่ นะ นี่ซึ่งกลิ่นเนี่ยกลิ่นก็สไตล์โมเดลรถ Porsche เลยคือกลิ่นหอมๆนะครับ <laughs> แต่จริงมันอาจจะเป็นกลิ่นกาวหลายคนอาจจะไม่ชอบแหละแต่กลิ่นที่ผมชอบส่วนตัวไม่ได้ชอบหรอกกลิ่นมันแบบมันก็ไม่ได้เหม็นอะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมนะ นี่เดี๋ยวจะเพราะว่าผมแกะโมเดลรถจนชินแล้วก็ได้ <laughs> ไม่แน่นะครับไม่แน่ นี่ฐานหนักมากนะคุณผู้ชมฟังจากเสียงได้ ฐานฐานแบบหนาด้วยนะครับแล้วเป็นแบบเป็นพลาสติกแบบนี้เลยแต่ผมขอให้ดูนะ อ่ะให้ดูผมให้ดูอย่างนี้เลยนะว่าข้างล่างเนี่ยผมไม่ได้มีหนุนอะไรนะครับเห็นนะ เนี่ย โอ้เจ็บ <laughs> นะครับนี่เราให้ดูอย่างนี้เลยเนาะตรงนี้เขียนว่า Taycan โฟร์ เอส นะ Cross Turismo ผลิตคันนี้เนี่ยผลิตทั่วโลกเพียงแค่ สองพัน คันเท่านั้นนะครับแต่คันที่เราได้มาเนี่ยคือคันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด นั่นเอง นะนี่ซึ่งเราได้ตัวโชว์มานะครับ มีเป็นอย่างนี้เลย เนาะซึ่งฐานก็เป็นอย่างนี้แต่เรารีวิวเนี่ยผมต้องแกะน็อตให้คุณผู้ชมดูด้วยนะครับเพื่อให้เห็นรายละเอียดอย่างชัดเจนนะคันนี้งั้น เดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่านะครับไขน็อตกันเลยเนาะ โอเค ไปเจอกัน นี่นะครับเราก็ทำการแกะมาแล้วเรียบร้อยเนาะสำหรับเจ้าโมเดลรถ Porsche Taycan โฟร์ เอส Cross Turismo นั่นเองนะครับเป็นอย่างนี้เลยเนาะ นี่สี Ice Ice Grey ตัวนี้นี่ผมยอมรับว่าสีสวยมากสวยแบบ สวยเลยอ่ะนะอันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับเลยสวยมากนะ เนี่ยดูสีดิ เนี่ยเอากล้องโฟกัสด้วยนะครับ เห็นนะโห สุดๆนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัวนี่ล้อหมุนได้ด้วย เอ้ยเคดีนะโมเดลถือว่ามีน้ำหนักเหมือนกันนะครับงานเนี่ยผมว่า เฮ้ยเหมือนเหล็กเลยหรือเป็นเรซิ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เสียงเหมือนเหล็กมาก นะโอเคเรามาดูด้านหน้าก่อนเลยด้านหน้าก็จะมีโลโก้ Porsche ตรงนี้นะครับรายละเอียดของไฟนั่นเองเนาะนี่เป็นอย่างนี้แหละแล้วครับพวกเซ็นเซอร์รายละเอียดของตัวกล้องนะถ้าคนไหนเห็น นี่ ด้านข้างด้านข้างก็เป็นอย่างนี้มีโลโก้ Porsche เหมือนกันนะครับแคลิปเปอร์เบรกสีแดงเลยนะแล้วก็จานเบรกนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้นะล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ นี่ทำไมเลี้ยวไปแล้วพวกเบรกมันดุกดิกดุกดิก <laughs> นะครับนี่ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นตัวชาร์จไฟฟ้านะ นะนี่เห็นไหมตัวหลังคาจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นตัวท้ายแบบ นี่เนาะเป็นเหมือนรถห้าประตูข้างหลัง ก็จะมีไฟตำแหน่งของไฟเบรกตัวที่สามตรงนี้ที่ปัดน้ำฝน Porsche นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นไฟทับทิมแล้วก็ไฟเบรกนี่แหละนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะรายละเอียด เรามาดูซิเมื่อกี้ผมเพิ่งแกะโมเดลคันนึงไปรายละเอียดเก็บดีมากนะครับทั้งภายนอกภายในแต่คันนั้นมันเปิดได้ทุกอย่างไงคันนี้เปิดไม่ได้เลยนะครับ <laughs> นี่ในแค่ด้านหนึ่งนะด้านบน นะครับ ด้านล่างนะด้านล่างก็จะมีเขียนคันนี้เป็นงานของมินิแชมป์นะนี่มีเขียนชื่อเลยนะครับเป็นงานของมินิแชมป์มินิแชมป์เนาะ Made in China หนึ่งต่อสิบแปดนะครับเขียนแล้วก็เขียนว่า Taycan Cross Turismo โฟร์ เอส นะแต่มันไม่เหมือนกับกล่องนะกล่องมันเขียนว่า Taycan โฟร์ เอส Cross Turismo นะครับ เราเลี้ยวไม่ได้นะครับนี่ เป็นอย่างนี้เลยเนาะโอเคงั้นเราลองมาดูภายในบ้างดีกว่าเนาะว่าภายในเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Porsche ตัวนี้นะโมเดลนะครับ นี่นะครับสำหรับภายในของเจ้า Porsche Taycan คันนี้เนาะ นี่ซึ่งจริงๆอ่ะคนไทยชอบเรียกว่า Taycan นะครับผมก็ไม่รู้ว่าออกเสียงมาท่าไหนเหมือนกันนะมันเลยออกเป็น Taycan ได้เนี่ยจริงๆมันรุ่นถ้าเรียกแบบตามแบบ เมืองนอกอ่ะพวกแบบฝรั่งเขาพูดกันอ่ะเขาจะเรียกว่า Taycan นะครับเพราะว่ามันเป็น T A Y C A N เนี่ยนะครับผมขอเรียกตามนี้เนาะ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพวงมาลัยก็จะมีโลโก้ Porsche อย่างนี้เลยรายละเอียดของตัวเรือนไมล์นะครับเป็นอย่างนี้ นะแล้วก็พวกจอที่อยู่ตรงกลางที่วางแก้วน้ำ ไฟ ฉุกเฉินนะครับตรงนู้น นี่มาดูข้างในกันนะ โอ้นี่คือเบาะนะครับผมไม่กล้าเอากล้องไปกว่าเยอะกว่านี้นะเพราะว่า คุณเห็นกระจกมองข้างไหมไม่งั้นโดนนะครับโดนเกี่ยวแน่นอน นี่ ข้างหลังเป็นกระจกดำมืดเลยครับผมว่าไม่น่าใส่รายละเอียดอะไรมาแน่เพราะว่า กระจกผมมองไม่เห็นเลยมันมองไม่ทะลุเลยนะครับเนี่ย เนาะ โอ้ โอ้นี่ด้านหลังนะครับ อือหือไม่เห็นอะไรเลยอีกขาวๆตรงนั้นที่คุณเห็นนี่คือไฟห้องนอนผมนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมไปดูให้ได้เห็นไหมเป็นเงาเลยอ่ะข้างหลังนะปิดกระจกมิดเลยอ่ะ สงสัยไม่มีรายละเอียดอะไรแน่ นะครับเห็นไหมผมเอากล้องจ่อไม่มีนะครับ นี่แต่มันก็มีนี่เพราะว่ามองตรงนี้มี มีโลโก้ Porsche นะครับถ้าคนไหนเห็น นี่ตรงหัวเบาะ นะของจริงของไทยเนี่ยถ้าเพิ่มออปชันน่าจะเป็นแสนนะครับอีออปชันนี้ นี่ดูเห็นไหมรายละเอียดภายในนะครับไปดูคอนโซลด้วย นี่ นะครับ มีนาฬิกาตรงนู้น นะ นี่ อาจจะมองยากนิดนึงนะเพราะคันนี้เปิดประตูไม่ได้ นะครับซันรูฟไม่มีด้วย <laughs> นะ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับภายใน เป็นอย่างนี้เลย นี่นะครับมีกล้องตรงนู้นด้วยไม่ใช่กล้องนี่ นี่มันนี่มันน็อตโอ้โหเก็บรายละเอียดดีมาก นะครับภายในเอ้ยข้างในก็เก็บรายละเอียดนี่เบาะก็มีนี่เบาะนั่งคนหนักคนหลังอะ แล้วทำไมทำกระจกมืดมาทำไม <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นเจ้าโมเดลรถ Porsche Taycan โฟร์ เอส คันนี้เนาะเป็นตัว Cross Tourismo นะครับ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้สวยเหมือนกันนะ นี่มีที่ชาร์จสอง สองตำแหน่งนะเนี่ย นี่หนึ่ง แล้วก็นี่หนึ่งนะครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะครับ แล้วก็คลิปหลังจากนี้เนี่ยอาจจะเห็นโมเดลรถ Porsche หรือโมเดลรถที่ผมอาจจะไม่เคยซื้อมาเยอะขึ้นหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังหาโมเดลรถเข้ากลุ่มผมมาอยู่นะครับผม กลุ่มในการสะสมนะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ถ้าคนไหนอยากให้รีวิวโมเดลคันไหนเนี่ยก็พิมพ์มาได้แล้วกันเนาะ ถ้าเห็นแล้วแบบ มันดูน่าสนใจเนี่ย คุณผู้ชมเตรียมรับชมคลิปกันได้เลยเนาะ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย see you again next time.